หรอก
แค่อยู่หลายวันแล้วเหรอครับแม่
ยังไม่ทราบต้องรอฟังก่อนค่ะ
อืม
สองโมงเช้า
ขอช่วยย้ำอีกนิดนึงว่าสิ่งสิ่งที่เป็นห่วงจริงๆก็คือเรื่องของ
ความปลอดภัยแล้วก็อยากให้แบบได้รับการประกันตัวนะ
อืม
แล้วก็กลับได้ไม่มีอะไร
แต่
ขึ้นศาลก็ปกติ
แม่ไม่ได้เจอเขามาเท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้เจอกันจะปีแล้ว
จะปีแล้วเหรอฮะ
ตั้งแต่ไม่ค่อยกลับบ้าน
เขาไม่ค่อยกลับบ้าน
เขาจะทำอะไรเงี้ย
ชอบทำกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่เวลาจะไปไหนความเคลื่อนไหวเราจะถามตลอดทำอะไรลูกอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็จะรู้ว่าไม่เออปลอดภัยก็ไม่เท่าไหร่
อ่า
แต่แม่เคารพสิทธิ์ลูกอะไรเงี้ยแม่ก็ไม่ตักเตือนแล้วไม่ฟังก็แล้วแต่เขาแต่ก็
อย่างครั้งนี้ก็เลยอยากจะมาดูให้เห็นกับตาว่าลูกอยู่ที่นี่จริง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แต่เมื่อวานก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนไงเพราะติดต่อใครไม่ได้แม่รู้อีกทีก็ติดต่อได้สองทุ่มกว่าแล้ว
อ่า
เพื่อนเพื่อนลูกโทรไปบอกว่ามีคนมาแจ้งหรือยังบอกยังเลยลูก
อืม
แล้วห้าทุ่มทนายโทรหา ก็คุยกันว่าพรุ่งนี้แม่มาได้ไหมอะไรเงี้ยบอกแม่ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว
ความหวังก็คืออยากจะให้ได้ได้รับการประกันตัว
ใช่ค่ะ เป็นห่วงอะเนาะ
แล้วที่ว่าไม่เจอหน้ากันมาเดือนหนึ่งนี่คือก่อนหน้านี้มีการพูดคุย
คุยกันตลอดค่ะ
อ่าฮะ
คุยตลอดโทรคุยกันปกติอะค่ะ แต่แม่ก็ห่วงอะเนาะแต่แม่ก็ไม่อยากให้เข้าไปยุ่งอะไรเงี้ยแต่ลูก ต้องประกันประชาธิปไตยของเขาอะไรเงี้ย แม่ก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเขามันก็ตัดสินใจของเขาแล้วเนาะแม่เข้าใจเขาอยู่อะไรเงี้ย
ที่ผ่านมาแม่ได้พูดคุยหรือว่าตักเตือนเขาไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งอะไรพวกเนี้ย
บอกค่ะ บอกตลอดแต่เขาบอกแม่หนูต้องการประชาธิปไตยนะแม่หนูทำเพื่อ
ครับ
คนรุ่นหลัง
อันนี้คือเราเคารพสิทธิ์ของลูก
ใช่ค่ะแต่เราก็บอกให้ระมัดระวัง
ครับ
ทำอะไรอย่าแรง
ครับ
ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขึ้น แต่ก็แม่ก็ได้แค่เตือนนะเนาะ
อันนี้คือแม่เดินทางมาจากที่ไหนครับ
กำแพงเพชรจ้ะ
หลังจากทราบข่าวก็คือเดินทางมาเลย
มาเมื่อตอนตีห้ามาถึงนี่แปดโมงแต่รอทนายไง
นอกจากทนายแล้วเนี่ยเห็นว่ามีอาจารย์เข้ามาด้วยยังไงบ้างครับ
อาจารย์ก็ประสานอยู่ค่ะรอรอทนายกันอย่างเดียวตอนนี้
ก็คือติดตามข่าวสารลูกตลอด
ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ห่วงความปลอดภัยลูกชายไหมคะ
เป็นห่วงมากเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงบ้างครับ
อยู่ข้างในนั้นปลอดภัยไม่มีอะไร
ปลอดภัย
เขาดูแลอยู่
ต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ค่ะ
อันนี้ทราบ
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อในส่วนของ
ต้องรอทนาย
ทนายอย่างเดียวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวทนายเข้ามา แล้วก็อยู่กับอาจารย์แล้วก็น้อง
ครับผมตอนเนี้ยคือมีผู้ที่ให้ความสนใจกับกระแสข่าวนี้มากตอนนี้เองในฐานะคุณแม่อยากจะฝากอะไรถึงบรรดาอ่าน้องๆนักศึกษาที่เขาติดตามข่าวนี้อยู่บ้างหรือว่า
ก็ก็
ให้กำลังใจกับสื่อ
ก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงนะคะ ทุกคนเป็นห่วงเขาแม่ก็ดีใจเนาะแต่แบบ มันเหตุการณ์บ้านเมืองอะเนาะมันแรงไปอะไรเงี้ย
ครับ
แม่ก็ห่วงความปลอดภัยของเด็กๆทุกคนนั่นแหละ
ครับผม
แม่อยากให้มันคลี่คลายให้ดีขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยของรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าใช้ความรุนแรงกับเด็ก
ในฐานะ
ค่ะแม่แม่ถ้าเป็นแม่เนาะ
อืม
มันก็เกินไปป่ะ
ครับ
แม่อยากให้สังคมมันเนาะช่วยกันหน่อยอะไรเงี้ย อยากความเป็นธรรมอะเนาะขอความเป็นธรรมให้ลูกแม่บ้าง
ครับ
ลูกแม่ไม่ได้ฆ่าใครเนี่ย แค่ทำแค่เพื่อส่วนรวม เนาะแค่นี้แหละ
ครับ
จะมาสอบถามนะครับว่ากระบวนการ
เดี๋ยวรอหัวหน้าตอบ
อ่ารอ คือไม่ไม่ได้จะเข้าอะไรอยู่แล้วฮะอยากจะได้สื่อสาร
คืออ่าท่านท่านในในส่วนของขั้นตอน ได้ตอนไหนเวลายังไงนะผมยังไม่มั่นใจนะครับตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่ แต่ คือจริงๆแล้ว ที่ที่ท่านอยากทราบคือ
ก็อันที่หนึ่งคือความปลอดภัยตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างคือถ้าไม่มีใครเห็นเลยนะครับมันก็
อ๋อ ครับผม ครับผม
อ้างใช่ไหมครับเพราะว่าขั้นตอนที่เกิดขึ้นในเมื่อวานเนี่ยมันเป็นข้อที่น่ากังวล
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะเราไม่รู้เลยว่าขั้นตอนตามกฎหมายภาพชัดเจนว่าพวกเขาปลอดภัยได้รับการคุ้มครองนะครับ
ครับผม ครับผม
อันที่สองคือทนายเมื่อวานก็ไม่ได้เข้า
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะไม่หรือว่าแล้วการควบคุมตัวมาจากกรุงเทพด้วยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยอันนี้ทุกอย่างนะครับตอนนี้คุณอานนท์เขาปลอดภัยหรือเปล่า
ครับผม ครับผม
นะครับ ประการที่สองคือเราต้องการรู้ เอ่อเงื่อนไขในการประกันตัว
อ๋อ
นะครับ ว่าเราจะสามารถทำได้ยังไงบ้างเมื่อวานประกันไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วขั้นตอนในการอุทธรณ์หรือว่าจะยื่นประกันรอบใหม่เป็นยังไงครับ แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยผมคิดว่ามันจะเอ่อ เราต้องการทราบกระบวนการดำเนินคดีต่างๆเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
ครับ
ความปลอดภัยเนาะท่านเนาะสองแล้วก็เรื่องของ
อ่า ความปลอดภัย
หนึ่งเรื่องของความปลอดภัยของอานนท์นะครับแล้วก็สอง
ครับ
อ่าฮะ
เอ๊ะตอนนี้มีอยู่ที่นี่สองคนใช่ไหมฮะ
ผมเท่าที่ทราบนะครับมีมีน่าจะสองนะครับน่าจะสองมีประสิทธิ์ด้วยใช่ไหม
ใช่
ครับ
เนี่ยขนาดพี่ยังบอกไม่ได้เลยว่าประสิทธิ์อยู่หรือเปล่าเนี่ยพี่ผมว่ามันไม่ไม่ถูกนะครับ
คือคนที่จะให้รายละเอียดนะกำลังเดินทางมานะครับแต่ว่าผมผมอยู่ด้านหน้าพอพอท่านมาผมก็เลยว่าขออนุญาตทราบเบื้องต้นก่อนว่าท่านต้องการอะไรนะครับนะครับ
อ๋อ ที่หายแบบชนิดว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเลยนะครับ
อืม อ๋อ
เนี่ยมันเลย
ก็เลยเป็นห่วง
ครับ กระบวนการที่เมื่อวานไม่ให้ทนายเข้าไปด้วยเนี่ยอันนี้อันนี้น่ากังวลมาก ที่ไหนกันบ้างอ๋อที่กับ
ผมเป็นตำรวจแม่แตงครับ
แม่แตงนะ
พื้นที่ครับพื้นที่
คนคงไม่มาเยอะหรอกครับมันไกล แต่ว่ามันก็
เอ้ยผมไม่ทราบผมผมอยู่ในเฉพาะพื้นที่ไง ผมเฉพาะพื้นที่แม่แตงผมเป็นตำรวจแม่แตงปากคำมาที่แม่แตงผมมาดูแลความสงบ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันนะปกติสอบสวนก็ต้องเข้าไปที่สนหรือไปที่ ศาลใช่ไหมผมสอบสวนได้นะ ตัวมาที่นี่การเข้าไปสอบสวนในเอ่อกองบินใช่ไหมฮะซึ่งขั้นตอนมันผิดผิดฝาผิดฝั่งไปหมด ทีนี้มันก็เลยว่าไอ้ตอนที่เราห่วงที่สุดก็คือความปลอดภัยของอานนท์
เดี๋ยวขอไมค์แป๊บนึง
ว่าเราจะรู้ได้ยังไงอย่างเมื่อวานกว่าจะตามหาตัวกันเจอใช่ไหมครับว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยมันก็ราวกับว่าตอนนี้กระบวนการกฎหมายตามปกติมัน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 มีข้อสังเกตที่ไม่ไม่ยุติธรรมเยอะมากนะครับทีนี้อันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องการความมั่นใจว่าอานนท์ปลอดภัย นะทนายได้รับการอำนวยความสะดวกให้เข้าไปคุ้มครองสิทธิ์อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เรื่องของการ ประกันตัวเนี่ยแน่นอนเราอยากเห็นอยากให้มันเกิดขึ้นได้นะครับไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่แต่ว่าเราก็ต้องดูเงื่อนไขทางกฎหมายให้ดีก่อนครับ
อืม คือ
วันนี้เราจะมาดำเนินการอะไรบ้างคะวันนี้
คือแน่นอนเราเราก็เตรียมหลักฐานสำหรับการประกันตัวถ้าเกิดว่าทางทนายนะครับเห็นว่ามันสามารถทำได้ตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราจะยื่นอุทธรณ์ จากการที่ศาลไม่ยอมให้มีการประกันตัวหรือเปล่าจากเมื่อวานนะครับหรือว่าเราจะยื่นประกันตัวใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งตรงนี้เดี๋ยวด้านกฎหมายต้องปรึกษาทางทนายเสร็จนะครับ
อืม คืออย่างท่านสอเองทั้งสองท่านมาเนี่ยคือเรามาในฐานะที่เป็นหมายถึงว่าเป็นตัวแทนของประชาชนถูกไหมฮะหมายถึง
ก็ เอาจริงๆนะผมคือตอนนี้อย่างเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุดที่กรุงเทพเนี่ยครับมีสองท่านที่โดนข้อหามาตราหนึ่งร้อยสิบใช่ไหมครับ
อืม อืม
ในเรื่องของการประทุษร้ายเสรีภาพของเอ่อสมเด็จพระราชินีใช่ไหมครับ ไอ้ทุกอย่างเนี่ยข้อหาที่ประชาชนคนไทยโดนตอนนี้มันหนักเกินไปหมดเลยคือมันเป็นข้อหาความมั่นคงมันเป็นข้อหาที่ทางรัฐเนี่ยยัดใส่เข้าไปนะครับซึ่ง ในขณะที่รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าการชุมนุมโดยสงบสันติเนี่ยทำได้ไอ้ตรงนี้มันย้อนแย้งกันมากครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่มันวิกฤตมากเนี่ยก็คือเรื่องของการที่มีทหารเนี่ยเข้าไปขอความร่วมมือให้เรางดประชุมสภา ในกรรมาธิการในในเมื่อวานใช่ไหมครับเราก็เลยเจอว่าไอ้รูปแบบแบบนี้สิทธิเสรีภาพกระบวนการทางกฎหมายหรืออาจจะมีชื่อเรียกกันว่าแบบมันเกิดรัฐประหารเงียบหรือเปล่า ตรงนี้เราต้องการจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้เราห่วงความปลอดภัยของอานนท์ที่สุดนะครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ